วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเซ็นทรัลพาร์คถ้าเกิดตามแผนเรานะ ปะอันนี้เราเป็นสาย R กันนะคะ
เดี๋ยวลองจะไปลง
สาย R อันนี้เราอยู่ฝั่ง local นะ ลงไหนนะ
Fifth Avenue
Fifth Avenue ปะ
จริงแล้ววันนี้ว่าจะให้มันพาไป แต่น่าจะเป็น พาตอนที่แบบเขาเขาปิดแล้วอ่ะ
เกินไป เขาปิดตีหนึ่ง
คือหมุนไปหมุนมา
ตอนนี้เราก็
นั่งเลยมาสิบสามป้ายครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ
ไป นั่งเลยกี่ป้ายนะ
นั่งเลยมาสิบสามป้าย
บ้าบอที่สุด
กลับมาแล้วว่า เลยแน่ๆครับอ้าว
นี่คือทางออกอ้าวก็ต้องติ๊กใหม่ จ้ะแล้วก็หลง กินกัญชา ใช่ปะ
ใช่
กินกัญชาแล้ว อือหือ ที่เขาถูกกฎหมายเหรอ
Yes
เฮ้ยอากาศดีนะ
ตรงนี้มัน มันมีความรู้สึกว่าฝนตกเหรอ
อย่าตกเลยไปถ่ายรูปเล่นก่อนปะ ทำไมเพื่อนมองอะไร
อะไรนะ เปล่าถามว่ามึงเดินไปไหน <laughs> แล้วถ้าจะลงไปรถชน
อ๋อมันห้ามเดินนี่หว่าเออฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันจะเดินไปไหน ข้อดีของการหลงนะคะคือเราจะได้พบเส้นทางใหม่ และนี่ก็คือเส้นทางที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนบอกเขาก่อน
นี่ไง ยี่สิบเอ็ด West Street นี่ไง อีกฝั่งนี้เป็น Morris Street
ไปทุกคนหลังจากที่เราอ่ะหลงแล้วเราก็ไปถ่ายรูปกัน
ไงอัพทาว ใช่แหละ
อัพทาวอยู่นี่ เราก็มาหลงถ่ายรูปกันใช่ไหมแล้วก็กำลังจะไปเซ็นทรัลพาร์คสักที นี่ เธอของเธอ นี่ มีโอกาส ใช่ไหม Are you sure? ตามเพื่อนไปเพื่อนรูดได้แล้วตาเราต้องรูดได้ เย้
รอบเดียวไม่เคยผ่านเป็นเรื่องปกติมาก ของผู้หญิงคนนี้นะ
ทำไมต้องลา เฮ้ยมือถือ ป่ะ ทุกคน ไม่หลงแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ ไม่หลง
เราออกจากบ้านกี่โมงนะ
ออกจากบ้าน กี่โมงวะ
เที่ยงครึ่งหรือบ่าย เราถึงเซ็นทรัลพาร์คประมาณบ่ายสอง
ป่ะ เรากำลังเดิน เข้าสวนเซ็นทรัล
ฝั่งเซา
อากาศดีอ่ะ อากาศดีเลยทำให้คนอารมณ์ดีนะคะทุกคน
มึงไม่ได้อารมณ์ดีมึงเป็นบ้า
อุ้ยน่าถ่ายรูปแต่ข้างหน้าเลยอ่ะ เฮ้ยพี่คิดปั่นจักรยานด้วยอ่ะเช่าไง rent ก็บอกไม่เช่าไม่เช่าก็ไม่เช่า ไม่เช่าก็ไม่เช่าเราเดินเล่นกันปะ ทางไหนดิ เฮ้ยนี่มันทางใบปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ทางเดินได้
อะไรมึงพูดเองเออเองอะไรของมึง ฮะ เดี๋ยวสักพักกูอ่ะจะเดินไปตรงนู้นนู้นนะเพราะว่า
ดี
ถ้ามึงจะเดินพูดคนเดียวเออ พูดคนเดียวไม่เท่าไหร่แต่มึงหัวเราะแบบ เขาต้องหาว่าเป็นบ้า
บ้าพอรักเธอเนี่ย อากาศมันสบายอ่ะ ไปยืนถ่ายได้เนี่ยสวย ให้ต้นไม้ต้นใหญ่
ตอนนี้เราอยู่กันที่
อากาศดีมากๆมากๆมากๆ เดี๋ยวเราไปตรงแลนด์มาร์คเซ็นทรัลพาร์คดีกว่าที่หลายภาพยนตร์เขาจะถ่ายทำกันคืออยากไปที่ตรงนั้นแหละ
ซึ่ง หาไม่เจอหรอกว่า ไอ้นั่นพักอยู่นี่อันนี้อะไรบอกเขาสิ
บ้านเราเอง
บ้านมึงอยู่ตรงไหนไหนบอกสิบ้านมึงอยู่ตรงไหน
ที่ไหนมีเธอที่นั่นก็คือบ้านของเรา
มึงเอาไปกับเขาแล้วเนี่ย วันนี้น่าจะได้ที่เดียวหรอกว่า
เฮ้ยจริงเหรอ เหมือนสวนสนุกที่อเมริกาเลยอ่ะ
เออใช่ ไม่น่าเชื่อว่าเขาเอามาเปิดที่หมอชิดและเหมือนมากเลยอ่ะ แบบ พอเห็นแบบ
ใช่ ให้เห็น
พอเห็นแบบเออมันนิดหน่อยนี่ไม่ได้เลย
อย่างนั้นเลยดูวิว
ดูหน้าตาดูมองจากดาวอังคารอ่ะเขาก็รู้ คนเขาก็รู้
ไม่ให้ดู
มองมาจากนอกระบบสุริยะจักรวาลก็รู้สวยอ่ะ
เฮ้ยสวย
เนี่ย
เฮ้ย
ซื้อไปแต่งบ้าน ถ้า
ไอช่วง autumn เนี่ยว่ะไม่ใช่สปริงช่วง
ถ้า ถ้ามาถึง
autumn
ทุกครั้งที่ดินมาต่างประเทศนะคะ ดินก็ชอบมีของ souvenir หรือ magnet อย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นของต่างหน้าว่าเราเคยมาที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหรือเมืองไหนรัฐไหน แต่เสียดายคนขายไม่อยู่อดเลย
เนี่ยก็คือจุดที่เราอยากจะมา จุดเหมือนในหนังไหมดูอันนี้คือจุดที่เราจะมาใช่ไหมแล้วคืออยากจะบอกว่าตามต้นไม้ต่างๆของเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยหรือว่าตามเก้าอี้ต่างๆเนี่ยมันจะมีชื่อแต่ละคนติดเอาไว้ก็คือณที่นี้ก็คือว่าเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยเป็น park ที่ใหญ่มากแล้วการที่จะดูแลเนี่ยมันต้องใช้งบมหาศาลมากใช่ไหมทุกคนเขาก็เลยจะเอาเงินจากตรงไหนจากการบริจาคบ้างหรือจากการที่เขาทำกิจกรรมติดชื่อใช่ไหมคือเขาจะบริจาคแล้วก็ติดในนามสมมตินามตระกูลเวลเวลเนี่ยก็ไปจะซื้อต้นไม้นี้ก็ไปติดชื่อว่าชื่อเป็นชื่อเวลเป็นเจ้าของต้นไม้นี้แต่ไม่ไม่ไม่มีใครสามารถ take เอาต้นไม้เอาเก้าอี้ของ park เนี้ยไปได้นะ นึกออกไหมไม่เอาไปได้แต่คือว่าเหมือนแค่ติดชื่อแบบเราเงินเหลือเรารวยเราก็อยากช่วย สวนสาธารณะ เป็นสิบล้านนะหลายล้านเหรียญนะ จุกๆ
และนี่ก็คือ Bethesda Fountain ค่ะ ถือว่าเป็นไอคอนของ Central Park เลยก็ว่าได้นะคะ ที่มีน้ำพุและรูปปั้นใหญ่อยู่ตรงกลาง
ไปพายเรือกันไหม
ไม่ไป ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดเลย
ไม่อินเหรอ
ไม่เลย
การพายเรือเซ็นทรัลพาร์คนะคะ ถือเป็นกิจกรรมที่สุดแสนจะโรแมนติกนะคะ ที่คู่รักเนี่ยห้ามพลาดเลย
ว่ายน้ำปะ
ซึ่งสระนี้นะคะเป็นสระที่ค่อนข้างใหญ่ เราสามารถพายเรือเนี่ยเห็นวิวมุมของเซ็นทรัลพาร์คอะค่ะ อีกมุมได้เลย ซึ่งการพายเรือที่เซ็นทรัลพาร์คนะคะ เขาก็จะให้อารมณ์เหมือนแบบว่าเราไปปั่นเป็ดที่สวนลุมอย่างนั้นเลย แต่คืออยากจะบอกว่าวิวเขาก็จะสวยมากเลยนะ พอปั่นไปเพราะสระเขาอะค่ะค่อนข้างขนาดใหญ่ เราเลยจะเห็นวิวอะได้สวยแล้วก็ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเลย
ไปเต่า
ใช่เหรอ ไหนโอ้ยน้องเต่า น้องเต่าอันยอง
และข้างหลังดีมนะคะ จะมีรูปปั้นที่ชื่อว่า Angel of Water ค่ะ สูงราวประมาณ แปด ฟุตนะคะ และชั้นล่างเนี่ยจะมีเคลูฟหรือเทวดาเด็กทั้งสี่ทิศ
แล้วก็อยู่เนี่ยแหละเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยแหละจุดวิวที่ ภาพยนตร์หลายเรื่องนะคะ
มึงเขาลงไปทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เขาลงไปทำอะไร
ลงไปกับเขาดีไหม
ไปดิ
หลังจากที่เราเก็บภาพบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ
กลับไปนอน
อืมหาอะไรกินก่อน หิว ไปกินกันดีกว่า
ดอก
หาอะไรกินกันดีกว่านะ นี่ ว่ามาถึงร้านเครปที่ ออกร้านกันตรงนี้
Now to all the Nutella strawberry two.
เบอร์สิบเอ็ด Nutella Strawberry เจ็ดเหรียญ ประมาณสองร้อยกว่าบาท รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ว้าว
เป็นไงบ้าง
อยู่ดีๆก็เจอ เฮ้ยอันนี้ก็น่ากิน
ได้มาแล้วจ้า นี่นะจ๊ะ Nutella Strawberry อย่างเงี้ย นี่เราสั่ง Nutella Strawberry แต่ไม่เห็นสตรอเบอรี่เลย
เออมันอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ยังหานูเทลล่าไม่เจอเลย
ชิมแป้งกับช็อกโกแลตก่อนนะกัน โอ้เขาปิ้วอ่ะ
มันล่วงใส่จานกูนะ ตัดต้นไม้ทิ้งแม่ง
เอาจริงๆก็ ก็เหมือนเครป เครปที่มันไม่กรอบ เครปแบบนิ่มๆอ่ะ
เชฟฝรั่งเศส
อะไร อืม กับนูเทลล่าแล้วก็สตรอเบอรี่ ก็คือไม่ได้หมายถึงไม่อร่อยแล้วก็หมายถึงว่า ว้าว ก็คือ ก็อารมณ์นั้นนะอารมณ์ใครชอบแบบเค้กแบบอย่างเงี้ย
มึงไปเอามาจากไหนเคฟร้านเนี่ย
ใน YouTube
น่ะจกตาเดียว ถ้าเพื่อนเป็นโรค เพื่อนชอบตามไม่อร่อยสักร้าน
งั้นเดี๋ยวเราจะไปหา ร้านของเราเอง ที่จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ แต่ก็
ก็อร่อยอร่อยของกูอ่ะ
ก็
แค่นั้นแหละ
นั่นแหละ ไปไปดูกันต่อ
อ่ะ คำอ่ะคำใหญ่ๆดิ
ทำใหญ่ๆเหรอ
เออทั้งทั้งหมดอ่ะ คำเดียวเลย
เกินไปปะ ฉันเป็นคนผู้หญิงปากเล็ก กินได้ทีละเล็ก
เล็กกว่าปากท่อหน่อยหนึ่ง
ๆ ดูกินเลอะเทอะอ่ะ
มึงก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วปะปกติอ่ะ
โอ้ย
อ่ะสองวันแล้วยังไม่ได้เลยคำหนึ่ง
แบบ
Bloody nose sleeping, you're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're.